ที่เราเป็นครับ
วันนี้ดีๆจะมาทำอะไรครับ
กินขนมนะครับ
โอ้โอเคครับก่อนจะกินขนมก็บอกก่อนครับว่าขนมมีอะไรบ้าง ดูสิครับว่ามีอะไรบ้างอันนี้อะไรครับ
กาแฟ
<laughs> นี่ไม่ใช่ขนมครับคือกาแฟ โอเคต่อไปมีอะไรอีกครับ
กาแฟ
กาแฟโอเคอะไรอีกครับ
กาแฟ
กาแฟโอเคครับมีอะไรอีกครับ
กาแฟ
กาแฟ โอเคครับมีอะไรอีกครับ
ช็อกโกแลต
ว้าวขนมช็อกโกแลตโชว์ให้ดูหน่อยขนมแบบไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อยโชว์เอาเอาเอากล้องเอาให้กล้องดูหน่อย
ช็อกโกแลต
ไหนขอดูหน่อย
ช็อกโกแลต
ดูใกล้ๆหน่อยไหนไหนเอาเอาเอายื่นมานี่สิ ไหนว้าว
ช็อกโกแลต
โอ้ขนมช็อกโกแลตนะครับแล้วก็มีขนมอะไรอีก ไม่นู่นขนมนู่นเห็นไหม เออนั่นแหละว้าว
ขนม อีกนี่ผิด
เออนี่เผ็ดใช่ไหม โอ้ เผ็ดยังไงเผ็ดยังไง อย่างนี้ได้ป่ะเออจะกินเลยไหมกินอันไหนก่อนดีๆจะกินอันไหนก่อน ดีๆจะกินอันไหนก่อน กินอันไหนก่อนเดี๋ยวแกะให้
นี่
อ๋อ ดีๆจะมาขายเหรอไม่ได้มากินใช่ไหมมาขายใช่ไหม จะกินหรือยัง
ตัวที่สอง
อ๋อถุงที่สองใช่มีสองถุง
มีสองถุง
โอ้โห มีสองถุงดีๆจะกินไหม
สี่
กินอันไหน
ไม่
ไม่กินนะ
อืมปอขา
อ๋อดีเป็นพ่อค้าอ๋อดีๆเล่นเป็นพ่อค้านึกว่าจะมารีวิวกินอ่ะขายขายอันไหน อันนี้พ่อจะซื้อพ่อจะซื้อพ่อจะซื้อกาแฟ แฟเท่าไหร่ กาแฟเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
ไป
สิบบาทพ่อค้าขายแพงอ่ะเขาขายแค่ซองละสี่บาทเองนะ พ่อค้าขายซองละเท่าไหร่นะ
ไป
สิบบาท สองซองก็เป็นเท่าไหร่
แม่แม่แม่
อ้าวทำไมอ่ะ
ตูด
ฮะ
ตูด
ตืด เท่าไหร่
ไป
โอเคครับเอาตังไปครับตังครับตัง โอเค โอเคใส่เป๋าไว้ ใส่เป๋าไว้เอาตังใส่เป๋าไว้ โอเค โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราจะไปชงกินกาแฟกันแต่รอสักครู่ก่อนนะครับกาแฟแล้วนะซื้อมาสองอัน สิบบาท ทำไมอ่ะ อ่าสิบบาทสิบบาทเอาไปโอเค แล้วก็ผมอยากจะกินขนมอันนี้ขายเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
ไป
อะไรขายขายสิบบาท
น้ำปอด
สามสามสามอัน สองอันเท่าไหร่ครับ ไปไหนครับ เอา เอาพ่อค้าหนี เอา พ่อค้ามายัง อ๋อเครื่องคิดเลขมาด้วยกลัวคิดไม่ทันหรือไง โอเคคิดเลย อันละสิบบาทถ้าสองอันเท่าไหร่คิดดูสิ กดเครื่องคิดเลขสิ เท่าไหร่
ชิไป
กดเครื่องคิดเลขเต็กเต็กเต็ก
จุด
เออตูด เป็นสิบบาทใช่ไหมครับ
ชิไป
โอเคครับขอบคุณครับงั้นผมจะแกะกินแล้วนะครับ
อืม
ผมจะแกะกินแล้วนะ
อืม จุด
ดีๆจะกินด้วยไหมครับ
จุด
ดีๆจะกินไหม
จุด
ตูดโอเคตูด ดีๆจะกินด้วยไหม
ไม่รู้
<laughs> ไม่ใช่ละอันนั้นมันปืนไม่ใช่โทรศัพท์ อันนี้แก่ไหมแก่ไหมอันนี้แก่ไหม แก่ไหม ขนมนี่อร่อยนะครับ อ่ามันเป็นขนมที่สอดไส้สอดไส้ <laughs> ช็อกโกแลต ขนมแท่งอะไรอ่ะอ่ะ ก็พ่อจะแกะแล้วเนี่ย
ชีรับครับ ชีรับ
อ๋อ ไม่มา ทำไมอ่ะสวัสดีอ่ะทำไมสวัสดีทำไมอีก เออสวัสดีครับ โอเค
พ่อขาเนี่ย
พ่อค้าทำไมอ่ะ
พ่อขา
พ่อค้าทำไมล่ะ พ่อค้าจะมาขายของ
ขายของ
อืม ขายอะไรบ้างอ่ะ ก็มี
สามสี่
สามสี่ อ๋อสามสามสามสี่สามสี่อะไรอีก เฮ้ย
พ่อแปรครับ
กาแฟครับกาแฟกาแฟผมซื้อไปเมื่อกี้แล้วครับผมไม่เอาแล้วครับ
กูด
ตูดเอากดกดกดเครื่องคิดเลขตูดตูดตอดตอด
ตูด
ตูด แล้วยังไงต่อครับ มาเรากินกันเลยไหมครับขนมนี่กินเลยไหม
อืม
กินเลยไหม
พวกเป็ด
โอเคก็จบการขายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมากินขนมกันรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคตอนนี้ก็ถึงเวลาของการกินขนม เอาไป โอ้กินดูสิ อือหือ กินเสร็จแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะครับ เพราะว่าช็อกโกแลตมันเยอะโอ้โอ้โอ้ช็อกโกแลตโอ้ช็อกโกแลตเยอะอืมนี่ไง นี่ ขนมรส ช็อกโกแลต
อุ้ย ไปยุด
อืม เอ๊ะ
ไปยุดนะ
ทำไมเหรอ
ไม่ยุด
อ๋อนี่ไงเอาไปไหนแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่ยุดนะ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่ยุด
อ๋อก็ไปแหละ
ไม่ยุดนะ
อ่ะ ทำไมยังไง อาดีไม่กินแล้วเหรอ อาดีอิ่มแล้วเหรอ <laughs> ดีขี้เย โอเค ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ น้องดีๆลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่
<laughs>